สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับสถานีเตาปูนนะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาทุกคนไปวัดประดู่ในทรงธรรมแล้วก็วัดประดู่ฉิมพีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ โดยเริ่มแรกเราจะนั่ง รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ MRT นะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ เพื่อไปลงสถานีท่าพระนะครับรอติดตามรับชมได้เลยนะ รอรถไฟสายสีน้ำเงินมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงตรงสถานีรถไฟท่าพระนะครับ ถึงสถานีท่าพระแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลงลิฟต์กันนะครับแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะออกทางออกตรงนี้นะครับทางออก 2B นะ เนี่ยเราก็เลี้ยวไปด้านขวา ทางออก 2B นะครับเนี่ย สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ ด้านนี้ไปซอยเพชรเกษม 10/2 เราไปด้านนี้ สำนักงานเขตบางกอกใหญ่ 2B 2B ให้เลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวเราไปทางขวานะ ด้านนู้นทางออก 2A เราไปทางนี้ เราใกล้แล้วนะใกล้จะถึงแล้วสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ 2B ทางออก ไปอีก ที่เรามาจากตรงโน้นนะ ไปเราลงบันไดกันครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดินตรงไปนะ เฮ้ย มีอาหารเจขายด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปครับ เพื่อหาซอยเพชรเกษม15นะ น่าจะอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว นี่ไง ด้านหน้าเลยซอยเพชรเกษม15เห็นแล้ว วัดประดู่ฉิมพีกับวัดประดู่ในทรงธรรม เนี่ยอยู่ในซอยเพชรเกษม15นะ เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปนะฮะ ซอยเพชรเกษม15วัดประดู่ในทรงธรรมวัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานครเดี๋ยวเราเดินตรงไปนะครับเข้าไปในซอยนี้เลยนะ ตอนนี้เราเข้ามาตรงซอยเพชรเกษม15แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปเรื่อยๆเลยนะ เดินลงไปยาวๆเลยนะครับ ผมเห็นวัดแล้วฮะ แต่ไม่รู้วัดอะไรนะ ประดู่ฉิมพีหรือประดู่ในทรงธรรม แต่เราเดินไปกันต่อครับ มีรถดูดซ่วมอยู่ด้านหน้าด้วยนะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าครับวัดประดู่ในทรงธรรมนะ เดี๋ยวผมพาชมนะครับไป วัดประดู่ในทรงธรรม เราเข้าไปดูกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง ด้านนี้พระอุโบสถนะครับปิดนะ เราเดินสำรวจกัน ก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านหน้ากันครับ ด้านนี้ฮะจุดทำบุญต่างๆนะ อยู่ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ก็มี จุดทำบุญหล่อเทียนปีนักษัตรนะครับ เรียงเลย แล้วด้านนี้ก็จุดทำบุญ ลอยเทียนสี ประจำวันเกิดนะครับ อยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ด้านนี้ก็มีจุดทำบุญลงศพด้วย แล้วก็ จุดที่นำเทียนสีนะประจำวันเกิดนะมาวางไว้ ลอยด้านนี้ ด้านนี้จุดทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะ แล้วก็ จุดเช่าบูชาวัตถุมงคลนะ แล้วด้านนี้ก็ พระพุทธรูปพระเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับอยู่ด้านนี้นะ แล้วก็ด้านนี้จุดทำบุญตักบาตรเหรียญ พระประจำวันเกิดนะครับ แล้วก็ทำบุญถวายพระไตรนะครับ พระประจำวันเกิดประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตรงนี้มีจุดหนึ่งนะครับ จะด้านนี้จะมีพระศิวลีนะครับพระอุปคุต พระสังกัจจายนะครับเจ้าแม่กวนอิมนะ แล้วก็มีเส้นเจียด้วย ทยอยถ่ายให้นะครับ แล้วก็มีพระพิฆเนศด้วยนะ ประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะครับวัดประดู่ในทรงธรรมนะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปวัดประดู่ฉิมพีกันต่อนะครับ เมื่อกี้ผมจะออกนะผมเจออีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูโคกระบือ นี่เราต้องมาใกล้ๆกับพระอุโบสถนะฮะ แล้วก็เดินมาด้านนี้ ติดกับลานจอดรถ นี่ โคกระบือ โอ้ <laughs> พอเจอกล้องนี้โผล่มาเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับไป โอ้เยอะ เออจริงๆมีกระบืออยู่นี่ไงควาย โคกระบือจริงๆด้วย อยู่ด้านนี้ ด้านนี้ควาย อยู่กระบือนี่ มีกันอยู่4ตัว ประมาณนี้นะครับ ว่างๆก็มาทำบุญเนี่ย แล้วก็ให้อาหารเนี่ยโคกระบือนะฮะตรงวัดประดู่ในทรงธรรมนะ เฮ้ยแล้วตรงนู้นเขาไปอยู่อะไรตัวเดียวนะ ประมาณนี้นะครับไปละเดี๋ยวเราจะไปวัดประดู่ฉิมพีกันต่อ เดี๋ยวเราไปวัดประดู่ฉิมพีกันต่อนะครับเฮ้ยผมเห็น องค์พระใหญ่ๆอ่ะ เห็นปะทุกคน คุ้นๆอ่ะ พระอะไรนะจำชื่อ ไม่ได้ละไม่ได้ไปนานละวัดปากน้ำภาษีเจริญอ่ะ นั่นอ่ะโหองค์อย่างใหญ่เห็นชัดเลยอ่ะ วัดประดู่ในทรงธรรม เดี๋ยวเราไปวัดประดู่ฉิมพีกันต่อนะครับ เฮ้ยเส้นทางนี้ไปวัดปากน้ำภาษีเจริญได้ด้วยทุกคน ดูดิ เดี๋ยวเราจุดมุ่งหมายเราคือวัดประดู่ฉิมพีนะ เดี๋ยวเราไปนี่กัน วัดประดู่ฉิมพี กรุงเทพมหานครนะ ไปครับเราเดินตรงไปกันต่อนะ เขาบอกว่าอยู่ตรงสุดซอยอ่ะทุกคน ไปลุย